ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้าน Tzarbikeshop นะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นตัวของแต่งของรถยอดฮิตในตัว touring class เริ่มต้นนะครับผมจะเป็นตัว Honda CB 500X นะครับผมก็แน่นอนนะคันนี้จะเป็นตัว touring ยอดฮิตสำหรับในยุคนี้เลยนะครับผมและช่วงนี้ก็เป็นตัวช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้เขาแต่งอะไรมาบ้างนะครับ ครับผมแล้วก็อย่างแรกที่ผมจะพามาดูกันเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นตัว crash bar นะตัวนี้จะเป็นตัว2ส่วนนะครับผมก็จะมีตัวเป็น crash bar ตัวบนตัวนี้กับเป็นตัวล่างตรงเครื่องตรงนี้นะครับผมแน่นอนสำหรับพวกรถ touring นะครับผมส่วนมากเขาก็จะติดอย่างแรกกันเลยก็จะเป็นพวก crash bar นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาเขาติดกันอ่ะ เขาก็จะชอบไปติดพวกสปอตไลท์หรือว่าไฟตัดหมอกอะไรแล้วต่อมาเลยผมจะพามาดูตรงนี้กันดีกว่านะตรงนี้จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวตีนเป็ดแต่งนะครับผมเป็นของ SRC นะครับผมตัวนี้เป็นงานของคนไทยนะ แล้วตัวต่อมาเลยอันนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นของเดิมนะแต่ว่าจริงๆคันนี้เขาใส่มาเพิ่มนะครับผมสำหรับตัวขาตั้งคู่ตัวนี้นะครับ 500X เนี่ยเขาก็จะมีรูสำหรับใส่ขาตั้งคู่ไว้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเขาจะไม่ได้ติดตั้งมาให้นะเราต้องซื้อแยกมาติดเสริมเพิ่มเติมเองนะครับผมและแน่นอนนะครับผมสำหรับสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับรถทุกคันที่ผมแนะนำให้ติดนะครับผมก็จะเป็นตัวกาดหม้อน้ำแต่งนะตัวนี้ก็จะเป็นงานสเตนเลสไม่ขึ้นสนิมนะครับผมและแน่นอนตัวกาดหม้อน้ำเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไว้ทุกคลิปนะมันจะป้องกันตัวพวกหินดินทรายดีดเข้าตัวหม้อน้ำนะครับผมแล้วถ้ามันดีดแล้วตัวหม้อน้ำแตกเนี่ยมันอาจจะทำให้รถ heat หรือว่าน็อกได้เลยนะครับผมแล้วถ้าเราเปลี่ยนหม้อน้ำลูกใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างแพงนะครับผมผมก็แนะนำให้รถทุกคันติดนะครับแล้วก็แน่นอนเลยนะครับผมสำหรับรถ touring ทุกคันนะสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเขาจะติดมาเป็นตัว rack หลังนะตัวนี้ก็จะ ยึดกับตัวหูด้านหลังของตัวท้ายรถอย่างนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวฐานรองนะครับผมพร้อมกับตัวกล่องของชาร์จตัวนี้จะเป็นตัว42 ลิตรนะครับผมก็จะมีเป็นตัว rack พร้อมกับกล่องติดตั้งมาอย่างนี้เลยนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับของแต่งของเจ้า CB 500X คันนี้นะคันนี้เขาก็ใส่มาไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าจะเป็นของที่แบบว่าทั่วไปเขาก็จะแต่งกันนะครับผมก็สำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยมองหา touring อะไรอย่างนี้ดีๆตัว CB 500X ก็เป็นที่แนะนำนะครับผมเพราะว่ามันเป็นคลาสเริ่มต้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษานี้ไม่แพงมากนะครับผมแล้วก็สามารถขับขี่ได้ทั่วประเทศเลยแล้วก็สำหรับใครที่ดูจนถึงจบคลิปแล้วนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านนะครับผมหรือว่าใครต้องการจะดูเป็นคันไหนหรือว่าของแต่งชิ้นไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็จะพยายามหาตัวรถหรือว่าหาของมารีวิวกันให้ดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับเจ้า CB 500X คันนี้นะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ